รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner 645 นะครับ Music นะครับ อันนี้ก็คือกระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าว แต่ที่สำคัญก็คือขาที่ยึดใส่สายนาฬิกาแตกหักนะครับนี่นะฮะสภาพ ก็ เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ 32% นะครับ ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใส่เหมือนใหม่นะครับนี่จุดชาร์จนะครับ ก็ขาครบสมบูรณ์นะครับ4ขานะครับ นี่นะฮะ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงาน ให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate นี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ อันนี้ก็ เชื่อมต่อสายชาร์จ ขึ้นสถานะการชาร์จมอเตอร์สั่น ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ